พี่น้องที่รักที่เคารพรักทุกท่าน ที่ต้องการพ้นทุกข์ครับเรามาปลูกไม้ชนิดนี้นะครับไหหนานฮวงหัวลี่ หรือพยุงไหหลำ ถูกต้องตามกฎหมายครับนำเข้านำออกมีที่มาที่ไปครับ มาดูวิธีปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เราลองก้นหลุมด้วย ดินปลูกนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราใส่ปุ๋ย ทองดำของแม่ทองดีของบริษัทของเราเป็นปุ๋ยที่เหมาะแก่การดูแลนะครับเจริญเติบโตของไม้ชนิดนี้ครับกำลงไปเลยครับผสมลงไปเลยนะครับข้างล่างครับ นี่ลงไปเลยครับ1กำมือหรือ2กำมือหรือ1ถุงก็ได้นะครับนี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราเขี่ยถุงที่ผสมดินพวกนี้นะครับเขี่ยผสมกันเข้าไป หลุมนี้ลึกประมาณนะครับ หลุมลึกประมาณ30เซนนะครับทำเป็น กระทะ หงายนะครับกระทะหงายครับเป็นเขี่ยครับ เขี่ยใส่แล้วครับพี่น้องครับ เขี่ยใส่แล้วกดดินนิดนึงนะครับ นะครับง่ายๆครับปลูกง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ว กำใส่อีก1กำมือครับ กำใส่อีก1กำมือเขี่ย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  นะครับ แล้วก็ เปิดปากแผลของหลุมของรากนะครับราก หรือทำแบบนี้ก็ได้นะครับทำแบบนี้ก็ได้ นะครับตัดรากให้เขาเป็นแผลครับ เสร็จแล้ว เชื้อเห็ดที่เราใส่นะครับนั่นก็คือเชื้อไมคอไรซ่าครับนี่ร่วมกับจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์นะครับ เห็ดรวมเพาะครับของบริษัทของเรานะครับ ใส่เข้าไปครับผสมกันแล้วนะครับอันนี้ผสมอยู่ที่20นะครับกับดินปลูกเนี่ยอยู่ที่20ถึง25กิโลกรัม นะครับใส่ได้ประมาณ10ถึง20ต้นเลยทีเดียวนะครับถ้าต้นเล็กก็ใส่ได้เยอะ เราโปะโปะเลยครับโปะโปะเลย นะครับโปะโปะเลยอีก8 เดือนครับพี่น้องครับ ได้กินเห็ดแน่นอนครับบริเวณนี้ครับ นี่ครับโปะโปะเลยกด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 นิดนึง แล้วก็คลุมด้วยฟางครับให้ห่าง1 คืบนะครับห่างประมาณ1 คืบ คลุมด้วยฟางหรือ พวกใบไม้ต่างๆนะครับนี่ คลุมเลยครับ คลุมเลยพวกใบไม้ต่างๆนะครับ คลุมเข้าไป เห็นไหมครับ ง่ายครับวิธี เพาะเห็ดนะครับแล้วก็วิธีปลูก ง่ายๆนะครับนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป นะครับ มันจะเป็น เนินนิดนึง เสร็จแล้วเราลดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับผสมจุลินทรีย์ ลดให้ชุ่มนะครับทั้งใบ นะครับลดให้ชุ่มเลย วันนี้เกษตรกร 100% นะครับครูอิทครับครูอิท ทั้งครูมวยไทยเอาทุกอย่างครับ ทำยังไงถึงจะพ้นทุกข์นะครับทำยังไงถึงจะเป็นเศรษฐีครับนี่ ปลูกไม้ชนิดนี้นะครับพี่น้องครับ ดูครับ เสร็จแล้ว นะครับเราก็มัดนะครับมัดมัดมัดเป็นเปาะเป็นเปาะยืดเหยียดอันดับสุดท้ายทำอะไรครับ เด็ดยอดนะครับ เมื่อเด็ดยอดแล้ว ตรงบริเวณโคนต้นนะครับเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจะแข็งแรงเห็นไหมครับเขาเรียกว่าแตกลายงาแล้วครับขนาดอันนี้ประมาณ4 เดือนนะครับที่แตกลายงาแล้ว ต้นจะแข็งแรงมากเลยนะครับนี่ อีก8 ปีครับ ขุดราก แล้วก็ขูดกระพี้ออกนำแก่นครับ ส่งที่ประเทศจีน ในระบบไซเตสครับพี่น้อง อยากร่ำรวยมาที่ค่ายมวยอนิตยาพรหรือครูอิทมวยไทยไทยแลนด์ครับ ผมฝ่ายส่งเสริมระดับจังหวัด ของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรจำกัดครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ